เอาเอาละครับพี่น้องครับ อ่าเริ่มต้นหว่านแล้วเด้อครับพี่น้องครับโอ้เกือบทายบ่ทันพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ว่าสิหมานหรือบ่หมานจังใดเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับหว่านแล้วนะครับเริ่มเริ่มลงแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมาเนี่ยมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง เป็นจังไดพ่อใหญ่ดิ้นบ่ โอ้นั่นเนี่ยปลาหยังล่ะครับเนี่ย มาแล้วทั้งนี้ได้แล้ว บ่ปลาเสื่อมใหญ่บ่ ปลาเสื่อมใหญ่ปลาเสื่อมใหญ่ เอ้าทั้งนี้ปลาหยังครับหมานปลาหยังครับทั้งนี้ ปลาตองบ่ครับ โอ้ทั้งนี้หมานปลาตะเพียนใหญ่ โอ้เซียนมาจากทางไหนครับเซียน
บันดาลครับบันดาล
อ๋อเซียนบันดาลเฮาบ่ โอ้หมานหมาน บันดาลหลวงพ่อทองนี่บ่ครับ
ครับผมครับผม
อืมโอ้อ้วนดีเนาะ
ปลาอ้วน
เออปลา
เขาเอิ้นปลาในบ่ครับเนี่ย
บ่ปลาปลาปลาตะเพียน
เอาบ่ตะเพียนบ่
บ่แม่นปลาปากปลาตะเพียน
โอ้ใหญ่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 สุดยอดสุดยอด ปลาดของใหญ่ของใหญ่ โอ้ ปลาดสองตัวเลยบ่เดียนเนี่ยเอ้อ ปลาดพี่น้องครับปลานิ่นยักษ์ครับ เอาถือโซ่เนี่ยถือโซ่เนี่ยปลานิ่นใหญ่เฮาเนี่ย
ตามขนาดเลยใหญ่กลาง
โอ้ คุ้มแล้วนี่
โอ้ ใหญ่เนาะ
คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว บ่แม่นสิโลบ่ โลกว่าเนาะสองบ่สิสองโล
ปลาดใหญ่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 สุดยอดสุดยอด
เบาแน่พุ่น
สุดยอดสุดยอด อ่าจับโซ่จับโซ่เนี่ย
โอ้สองโลบ่ เนาะ
ไปเมื่อเจ้าพ่อแล้ว
แม่เจ้าคุ้มเจ้าคุ้มแล้วบาทลอยเรื่องเอง งามเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ
เมื่อเมื่อจ้ะเมื่อ
สุดยอดสุดยอดหมานหมานหมาน หมานแห้งหมานแห้ง โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
มึงแน่มึงแน่น้องตัวมึงแน่
เอ้ย
แล้วคือหมันแล้วคือหมันบ่
อืมทางนี้กับหมานคือกันครับพี่น้องครับ ปลาปลาตะเพียนบ่ครับ ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ โอ้หมานครับพี่น้องหมานหมานแสดงว่าปลาหลายอยู่เนาะครับเนาะ อืม เออ โอ้นี่ใหญ่แห้งพี่น้อง บ่ลงน้ำบ่ครับบ่อยากมันตายบ่ บ่ อ้าวผู้นี้เซียนผู้นี้นี่หมานแห้งมาจากบ้านหนองหมี เซียนเพิ่นมาจากบ้านหนองหมีครับพี่น้องครับผู้นี้ เราหมานแห้งเดี๋ยวถ้าจ่อเบิ่งน้ำเหล้านี่ล่ะ โอ้โหหวานแหก็แตกดี โอ้ทางนี้ก็หมานคือกันพี่น้อง ปลาตองบ่ครับ โอ้ปลาตองปลาตอง โอ้ทางนี้หมานเนาะครับเนาะถือทุกตาทุกบาทเลยตัวนี้ ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้องครับหมานหมาน โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้ทั้งบนกับหมานคือกันพี่น้อง โอ้หมานหมานหมาน เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากๆนะครับพี่น้องครับการหว่านแหลงปลาครับพี่น้องครับ บ้านไผ่ ตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
แก่ตัวน่ะได้แก่ เขามาตึกเอาปลาโตไปเอาแก่ บึกบ่เห็นเลยบ่ บ่ได้
โอ้โอ้ถูกทุกบาทอีหลีเนาะครับเนาะ โอ้หมานอีหลีตัวนี้ทั้งนี้ เออ ได้ทุกบาทเลยได้ทุกบาทเลย ถือทุกตาเลยสุดยอดสุดยอด
ฮะ ตัวละ มันต้องดุ้มสิซื้อหรอ
นั่นหมานคือกันตัวนี้ทั้งนี้อ่ะ เออได้ปลาตองปลาตองพี่น้อง ปลาตองปลาตองหมานหมานหมานปลาตองครับพี่น้องครับ อ้าวทางนี้หมานปลาหยังครับทางนี้ โอ้ตะเพียนใหญ่ ทางนี้ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง
มันกับมันจน
กำลังหวานนี่ล่ะเฮ้ยเจ้า
ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ โอ้หมานปลาดุกมาแล้วทั้งนี้ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกปลาดุก โอ้เสี้ยนนี่เพิ่นหมานปลาดุก ปลาดุกหน้าแท้ๆของแท้เลยตัวนี้
ปลากระเดิดพอเรียบ
อืมทางนี้หมานปลากระเดิดไงสลิดบ่ครับนั่น
ลิดลิด
สลิดไง เอ้าหมานปลาหยังเนาะครับทั้งนี้ได้มาเนี่ย โอ้ปลาหน่อยปลาหน่อย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
โอ้ โอ้ปลานิ่นใหญ่พี่น้อง บักใหญ่เลยบักใหญ่เลย อ้าวหมานมาอีกแล้วบ้านี่โอ้หลายตัวเลยตัวนี้ โอ้ปลาตองไงปลาตองไง แน่นอนแน่นอนปลาตองไง ปลาตะเพียนกับปลาตองเนาะครับนั่น โอ้หมานหมานหมานพี่น้องโอ้ปลาหลายตัวนี่น้องนี่เนาะ เฮ้ยใส่ล่ะ เพิ่นคือเฮกันทั้งพุ่น ปลาสูตรนะครับ
เดี๋ยวพี่แบบนี้ถ้าบอกน้ำฟังเดี๋ยวกูถามเขา
มีก็เอาถึงเนี่ย
บ่อยู่แล้ว
ข้าวหรอบ่
มิดอิงติง นั่นรุดแล้ว ก็บักเง่งโผล่อยู่หน่อย
ไม่จวดมาหันแล้ว
เงี้ยมันประมาณกัน มันจังสี่คือว่ามันบ่อยู่